ท่านเทวดามาแล้ว เทวดามาเมตตามนุษย์แล้ว มาโปรดมนุษย์วิญญาณแล้ว มาแนะนำแก้ไข อ้าว เข้าไป
บอกชื่อนามสกุลเลยค่ะคุณพี่
ชื่อนายสุรชาติแทนวันครับ อายุ สี่สิบเก้า ปี
ติดขัดปัญหาสุขภาพนิดหน่อยค่ะ ปวดไหล่ปวดหลังค่ะ
อืม
เป็นเป็นหายหายๆวันนี้จะมาแก้เรื่องลูกหนึ่งคนค่ะ อื่นๆไม่มีค่ะกุมารไม่มีขันไม่มี สักไม่มี
ลูกหนึ่งคน
ค่ะ
อ่า แท้งเองหรือว่า
เอ่อพาไปด้วยครับ
ไปทำ พาไปอ่า
พาไปค่ะ
อ่า ปวดไหล่ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร ท่านเทวดาอยากจะให้ดวงวิญญาณไปเกิด ดวงวิญญาณทำให้ปวดไหล่ปวดตัวหรือเปล่า เป็นเป็นหายหาย
ท่านเอ๋ยเอ่ยถามมา ดวงวิญญาณใช่ไหมเล่าที่เฝ้าตัว นั่นแหละหนอคือเด็กน้อยนั่นแหละท่านเอ๋ยยังอยู่เลยด้วยกันนั่นแหละหนา
อ้าว เด็กน้อยยังอยู่ แสดงว่าเป็นสาเหตุใหญ่ ทีนี้จะพร้อมให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อม อ่า ท่านเทวดาเขาพร้อมจะให้เด็กไปเกิด
พร้อมแล้วใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ๋ย
อันนี้ไม่ทราบครับ
งั้นหนูมาก็ได้หลวงตารออยู่ค่ะค่ะฮ่าฮ่า
เธอ เธอได้ number
ฮ่าฮ่า
number one เลยเหรอ
ใช่หนูได้คิวอันดับหนึ่งเลยอ่ะ
เออเออ มารอตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหม
โอ
มารอ้ได้สองวันแล้วค่ะ
สองวันแล้วเหรอ อ้าว ชื่ออะไรจ้าเธอ
มุนมุนิตานะคะ
มุนิตาค่ะ
มุนิตา เธอเป็นเด็กหญิงคนเดียว มีเห็นคนอื่นร่วมด้วยช่วยกันหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
คนเดียวเดียวเดียวเลย
จ้ะ
อ่า ผลงานโอเค ปวดไหล่ เหรอ อ่า ดีมาก อย่างอื่นทำอะไรเปล่า
อย่างอื่นเหรอคะ
อืม
ก็อยากทำแต่ไม่มีแรงเท่าไหร่คนเดียวเสียดายนะมีคนเดียวแล้วมีหลายคนมันจะได้ร่วมกันหน่อย
เอ่อไม่มีพัก อ่า ดีแล้วจะได้ไม่มีเวรมีกรรม เอาเป็นงี้ ไปเกิดเลย เขา
ค่ะ
จะให้เธอไปเกิดใช้เวลา
หลวงตาหนูจะเอาชุดนักเรียน
ชุดนักเรียน
อ่านักเรียนอ่านักเรียน
จะไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
มุนิตา
ค่ะ
ชุดนักเรียน
จ้ะเด็กผู้หญิงนะหลวงตาไม่เอากางเกงนะ
อ่า อ่ากระโปรง
เอากระโปรง
ตามนี้ ห้าขวบ เจ็ดขวบ
ค่ะ
อันที่สอง
มีกระเป๋าด้วยนะคะ
ชุดนักเรียนน่ะครบชุดอ่าหนังสือด้วยอะไรพวกพวกนั้นด้วย
มีลูกอมในกระเป๋าด้วยค่ะ
เออตกลงไปกินหรือไปเรียนหนังสือ
ลูกอม
เอาไปเอาไปล้างง่วง
อ่ะกินอาหารอะไรบอกมา
กินค่ะหลวงตากินก๋วยเตี๋ยว
ว่าไป ก๋วยเตี๋ยวอ่า
อืมกินก๋วยเตี๋ยวค่ะเส้นใหญ่น้ำใสไม่งอกนะคะไม่ผักค่ะ
เอาเลย
อืมเอาลูกชิ้นอย่างเดียว
อ่า
ไม่ปรุงด้วยมันเผ็ด
อ่าอ่า
แล้วก็กินข้าวไก่ทอดด้วยค่ะ
ตามนี้ ข้าวไก่ทอด
กับหมูทอดนะหลวงตา
อ่าได้แล้วอาหารการกินน้ำขนม
น้ำขนมก็เอาเยอะๆขนมกรอบๆค่ะ
อ่าเซเว่นไปเลยง่ายๆ
น้ำก็กินได้ทุกอย่างเลยหลวงตาน้ำรสหวานนมเปรี้ยวก็ได้ค่ะ
อ่าตามนี้นะ
ช็อกโกแลตก็ได้นะ
ปล่อยสัตว์อะไรจ๊ะ
ปล่อยค่ะหลวงตา
เอาละ
ปล่อยปลาหมอจะสิบตัวพอแล้วค่ะ
อ่าหมอสิบตัวใช้เวลาสิบกี่วัน
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันเขาพร้อมแล้วหักหักไปล่วงหน้าสองวันนะเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่เกี่ยวกันเลยหลวงตา
ยังไม่ได้เจรจาถือว่ายังไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะไม่เกี่ยวกันค่ะ
มาหักบัญชีไม่ได้
ไม่ได้
ก็เริ่มเลยเปล่า
เริ่มพรุ่งนี้เริ่มพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะไปจัดหาของก่อนวันนี้
เริ่มพรุ่งนี้ ไปจัดหาข้าวของพรุ่งนี้สตาร์ทนับหนึ่งสิบห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
ให้มุนิตาคนเดียวนามสกุลเธอนะอ่าไม่มีอะไรที่จะชี้นำแจ้งข่าวมีไหม
ใช่โมนิตา ไม่มีค่ะ
เธอไปทุกอย่างก็ดีขึ้น
จ้า
อ่าอ่าขอให้แยกย้ายกันไปเกิดโชคดีมีสุข
ไปค่ะ
โชคดีไปได้
จ้าหลวงตา
สาธุ
ก็คือแค่นี้เหรอคะ
อ่ะ
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ได้ของแล้วจะอยู่ทำไมล่ะ
อ๋อ
ได้ได้ของที่ตอบปรารถนาแล้วรีบไปเลยจะได้ไปเตรียมตัวไปเกิด
แต่ตามจริงๆแล้วมันอยากได้เยอะกว่านั้นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวเขาไปจัดหาให้ถ้าเผื่อว่ามีความสามารถมีกำลังตามนี้นะอย่าโลภอย่าโลภ
เฮ้
นี่แหละดีแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวขออีกไม่ได้เหรอ
คนไม่โลภจะได้ดี
เหรอ
เออโลภมากจะลาภหายเข้าใจยัง
ใช่อ๋อเขาถามว่าพ่อบอกว่าอยากได้อะไร
อยากได้ชุดนอนอยากได้ชุดนอนคิตตี้
เขาจะให้ ชุดนอนคิตตี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวหนูเขียนให้
เอาชุดนอนให้ด้วยอ่าอ่า
ขายาวนะสีชมพูนะหลอนตาแล้วก็มีหมีกอดด้วยโบกหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า เออเออชุดเด็กอ่ะเด็กหญิงเด็กสาวอ่ะใช่ไหมอ่าโชคดีวินาทีสุดท้ายเสร็จคิตตี้ไปอีกหนึ่งชุดอ่า
สีชมพูนะหลวงตา
สีชมพูตามนี้
ค่ะ
ไปได้
โอ้ยสบายใจละ
โชคดีมุนิตา
สบายใจนะหลวงตาจ๋า
จ้าโชคดี
หลวงตาน่ารักจังเลย มาบ่อยๆได้ไหมอ่ะ
ไม่อยากไปเกิดเหรอ
ไม่ช่วงที่สิบห้าวันไงมาหาทุกวันได้ไหม
อ๋อก็มารอรอเอาอาหารมาฟังกันมา
ไม่มาขอของอะค่ะ
ไม่ได้แล้วของ
อ๋อ
เขาจะได้รีบปฏิบัติได้บุญมันได้มีมากกว่าของอีก
อ๋อ
มาขอของก็เอาไปซื้อเดี๋ยวเธอก็ไม่ได้บุญหรอกไม่ได้ไปเกิดอีก เข้าใจยังบุญบุญนี่มันเหมือนกระตังมีเยอะแยะทำอะไรก็ได้เข้าใจยัง
จ้า จ้า
โชคดีไปได้
จ้า
สาธุ
จ้าหลวงตาจ้า
จ้า